โอ้ย งึด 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 งึดคนซุมื้อนี่
งึดอีหยัง
โอ้ย เจ้าบ่เห็นบ่คุ้มใต้นั่นน่ะ
เป็นหยัง
ผัวตายได้ 7 มื้อ เมียเอาผัวใหม่
แน่ เจ้าก็อยากได้เนาะ เจ้าก็เป็นบ้า
โอ้ย จั่งซี้ล่ะ คนเฮาว่าฮักกัน ฮักกัน ไห้แต่ยามผัวตายหั่น บ่ทันได้ 3 มื้อ พุ้นเล่นเฟซส่องหาผู้บ่าวละ
เอ้า ซ่าข่อยนี่มื้อเดียวเท่านั้นเด้ข่อย
นั่น ไห้นำ อีห่านี่
เอ้า
ข่อยถามเจ้าดู
สิไปอาลัยอาวรณ์อีหยังหลายมื้อแท้ เอ้า
คันซั่นข่อยตายเจ้าสิเอาผัวใหม่แม่นบ่
ก็บ่เอา
เป็นหยังสิบ่เอา
อุ้ย ข่อยอายุหลายปานนี้แล้ว จะเข้า 40 ปีแล้ว ข่อยจะไปเอามายากข่อยเฮ็ดหยัง อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า อยู่กับน้องสาวข่อยนี่ ข่อยก็โอเคแล้ว ข่อยบ่ได้เอาผัวใหม่ ข่อยก็อยู่ได้
อยู่กับน้อง
เออ ข่อยสิอยู่กับน้องข่อย
เออ คันเจ้าคิดจั่งซั้นก็ไคอยู่ บ่อยากให้คือเขา
บ่คือล่ะ คนมันคนละคนกันเนาะ
คนสิซาสิลือเด้ โสขี้ร้ายก็จักปีสองปีจั่งว่า
ได้ซั่นบ่
หัวได้ละ
เอ้า เจ้าตายไปแล้วเจ้าสิฮู้ซั่นบ่
ฮู้ตั๊ว กูนั่งเบิ่งอยู่เทิงฟ้า
ฟ้าคือนรก
ฟ้า
เว้าดีๆ
สวรรค์
ข่อยว่าเจ้านี่บ่ได้ขึ้นดอกสวรรค์
เป็นหยัง
กกงิ้วรอเจ้าอยู่พุ้น
โอ้ย เขาถากหนามออกเบิดแล้ว
โอ้ย อย่ามาว่า เคยไปซั่นบ่
เคยแล้วเนาะ
โอ้ เงือดไหล แล้วเจ้าเด้
เป็นหยัง
คันข่อยตายนี่ เจ้าสิเอาเมียใหม่อยู่บ่
โอ้ย ข่อยสิเอาเฮ็ดหยัง เจ้าก็เบิ่งแหน่แต่ละมื้อนั่น แต่ละเว็นนั่น เดือนหนึ่งก็บ่ได้พอเทื่อ
ก็แม่นอยู่
แฮงบ่มีปานนี้ ข่อยสิเอามาเฮ็ดหยังเมียซะดิ โอ้ย บ่เอา
นี่แล้ว
สิไปเอาเฮ็ดหยังเนาะ บ่เอา บ่เอา ข่อยก็สิเฮ็ดคือเจ้านั่นล่ะ
โอ้ เจ้าสิเฮ็ดคือข่อย เอ้า แล้วผู้ใดสิอยู่เป็นหมู่เจ้า เจ้าสิอยู่นำผู้ใด เจ้าสิบ่เงียบบ่เหงาติ
บ่เหงา
บ่เหงา
อยู่นำน้องเจ้าเด้
สิอยู่
มาอยู่นำเฮาเด้ มีคนเฒ่าแล้วสิมาเป็นภาระให้เฮาเด้
ภาระ
เอ้ย เฮาบ่ฮับเด้อ บอกโลด
มันบ่ได้ดิ คนสิซาดิ บ่แม่นว่าอันเมียไปแล้วสิมาเอานำน้องสาวเมีย มันบ่แม่นแนวเด้
ก็บ่ได้เอามัน ข่อยเฮ็ดคือเจ้าหั่นเด้
โอ้ย บ่ต้องมาเฮ็ดคือข่อยดอก คนสิซาเบิดบ้านเบิดเมือง มันบ่แม่นแนว มาเป็นภาระให้มันอีก เป็นภาระให้ข่อยพอแฮงแล้ว ยังสิมาเป็นภาระให้มันอีก
โอ้ย มึงสิย้านอิหยังนี่ดิ
เฮาบ่ฮับเลี้ยงผู้เฒ่านะ
กูบ่ให้มึงเลี้ยงดอก
บ่ให้เลี้ยงให้จังใด๋ เจ้าสิมาอยู่นำเฮาเนาะ
เอาก็อยู่ซื่อๆนะ แทนเอื้อยมึงเนาะ
โอ้ย คนผู้เฒ่านี่แฮ่งเว้าแฮ่งเว้ายากเด้ บอกอันหนึ่งไปเฮ็ดอันหนึ่งเด้
เอ้า บอกอันหนึ่งสิไปเฮ็ดแนวสองซะบ่เนาะ
แม่นแหละ ผู้เฒ่าน่ะเว้ายาก เฮ้ย เฮ็ดหยังก็บ่เป็น บ่มีประโยชน์
อันเว้าอยู่นี่สิไปไวๆนี่บ่
สมมุติ
สิเว้ามาหยังเกาะ
ห่านี่ก็ได้
เฮาบ่ฮับ
ให้กูอยู่นำก็บ่ได้ อีผีปอบ
บ่ฮับผู้เฒ่า
โอ้ย